ไม่กี่คน 10 ปียังภักดี เปิดนางร้ายมือวางอันดับหนึ่งช่อง7โบกมือลาอีกรายตามคาดนางร้ายตัวท็อปโบกมือลาช่องหลากสีขอเป็นอิสระอีกรายหายหน้าหายตาไปจากวิกหมอชิตนานพักใหญ่แล้วสำหรับนางร้ายตัวท็อปหยกธัญยกันต์ ธนกิตติ์ธนานนท์ซึ่งพักหลังมานี้ไม่เห็นผลงานของเธอเลยโดยฝากผลงานเรื่องล่าสุดสวยซ่อนคมนั่นเองทำให้แฟนละครจับตาและคาดเดากันว่าหรือจะโบกมือลาช่องหลากสีไปอีกรายล่าสุดได้รับการยืนยันแล้วว่าหยกธัญยกันต์ได้หมดสัญญาวิกหมอชิตในเดือนธันวาคมนี้และตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระส่วนในอนาคตเราจะได้เห็นสาวหยกไปโผล่หรือโดดร่วมงานกับสังกัดใดก็ต้องรอลุ้นและติดตามกันสำหรับหยกนั้นเริ่มทำงานในวงการบันเทิงเมื่ออายุ 13 ปีด้วยการเป็นนางแบบมีผลงานหลายชิ้นและประสบความสำเร็จจากการประกวดนางงามและนางแบบหลายเวทีในปี 2549 ธัญการมีผลงานเด่นที่ประสบความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงเป็นอย่างมากทำให้เธอโด่งดังเป็นที่รู้จักในวงกว้างจากการรับบทคุณมิวในภาพยนตร์เรื่องหนูหิน The Movie ซึ่งหากย้อนกลับไปนั้นจะเห็นได้ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งหยกห่างหายจากจอแก้วไปหากนับกันตอนนี้ก็ล่วงเลยมา2 ปีแล้วแม้เธอจะออกมาเปิดใจมีสัญญาอยู่วิกหมอชิตก็ตามโดยในตอนนั้นนักแสดงสาวเผยว่าคิดถึงงานละครเช่นกันตอนนี้ห่างเจอไป2 ปีแต่ยืนยันชัดเจนว่ายังมีสัญญากับต้นสังกัดบทมาแวบๆไม่น้อยใจหรอไม่ได้น้อยใจไม่ได้หายไปแค่สอนหน้ากันตลอดภายใต้หน้าเกรซจะเป็นความรู้สึกของหยกค่ะมีช่องอื่นชวนไหมมีค่ะแต่เราบอกว่าเราติดสัญญากับช่อง7อยู่ที่ติดตามมาเสนอเงื่อนไขยังไงบ้างเขาไม่ได้พูดถึงตัวตังแค่ถามมีละครไหมอยากจะเชิญร่วมเล่นด้วยเรายังไม่หมดสัญญาไม่ได้ไปไหนอยู่ไปก่อนค่ะแต่เรียกได้ว่าน่าใจหายไม่น้อยเลยทีเดียวที่มือวางอันดับหนึ่งโบยบินออกด้านผลงานการแสดงธัญการโด่งดังเป็นที่รู้จักและมีผลงานละครที่ประสบความสำเร็จมากมายซึ่งทั้งหมดออกอากาศทางช่อง7ละครเรื่องแรกของธัญการคือภารกิจพิชิตดอกฟ้าออกอากาศในปี 2549 โดยรับบทเป็นน้ำหวานและด้วยการรับบทที่หลากหลายแตกต่างกันในแต่ละเรื่องทั้งบทดีและบทร้ายทำให้ธัญการมีผลงานด้านการแสดงอย่างต่อเนื่องและมักประสบความสำเร็จจากการสวมบทร้าย